ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองอีกแล้วนะคะ มีทีเด็ดก้านยกโปรแม็กราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะแจ้งก่อนนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5,500 บาท ล้อใส่รถกระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5,500 บาทนะคะ แล้วก็เวลราคา 8,900 ค่ะนะคะชุดนี้นะคะ นี่มาดูชุดแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ เป็นงานโปรแม็กนะคะ เป็นสีปีเก่ามันจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ เป็นสีอ่อนๆ สีหายากค่ะ นี่นะคะ โค้ดอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ล้อสีเดิมๆเลยนะคะ นี่เป็นสีอ่อนนะคะ สีสวยนะคะ ใส่รถนะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ปี 18นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไล่ดอกยางให้ดูนะคะ นี่นะคะโอ้สีสวยมากค่ะ นี่นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่สีสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ฟังราคาให้ดีนะคะ เปิดคลิปในราคาเบาๆเลย ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0งานโปรแม็กค่ะ นี่ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครหานะคะ ชุดนี้ต้องรีบจับต้องเลยนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันราคาเบาๆให้ดูก่อนนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ ชุดไหนราคา 5,500 เอ่ย ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก TE 37นะคะ นี่ ล้อสวยนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทค่ะ นี่ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น2 4 5 4 5 18 4 เส้นนะคะ ล้อกว้าง 9.5 10.5 นะคะ อันไหนที่เราไม่แจ้งสเปคก็คือกว้าง 9.5 10.5 นะคะ อันไหนที่เราแจ้งสเปคก็คือกว้างเท่านั้นเลยนะคะ นี่ดอกยางนะคะ อันนี้ยางคู่หลังนะคะ อันนี้ยางคู่หน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ยางปี 18 1 คู่ ปี 21 1 คู่นะคะ ปี 18 1 คู่ ปี 21 1 คู่นะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 5,500 บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลย 5,500 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเบาๆอีกชุดหนึ่ง TE อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะ ล้อสวยกิ๊บไร้รอยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ดอกยางก็หนาเลยนะคะ ดอกประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ล้อกิ๊บๆเลย ชุดนี้ราคาเพียง 6,500 บาท ปกติมาเปิดคลิปอยู่แค่ 6,900 แต่คลิปนี้จัดให้ 5,500 6,500 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาเพียง 6,500 บาท ใส่รถกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ ราคา 6,500 บาทเท่านั้นเลย ชุดนี้นะคะ ใครหานะคะ 6,500 บาทล้อยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลย 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูทางนี้ค่ะ พาดูออฟลึกเราก็มีนะคะ รอบนี้นะคะ นี่ออฟลึกมีทั้ง 5 รู 6 รูเลยนะคะล้อเงาเงากิ๊บๆเลยนะคะ ขออภัยลูกค้าบางทีจะบอกว่าเรากระโดดไปกระโดดมานะคะ แต่จะไล่ให้ดูชุดไหนเด็ดๆก่อน เราจะไล่ให้ดูก่อนนะคะ นี่ชุดนี้นะคะเป็น 5 รูออฟลึกงานเม้งนะคะ นี่ MI นะคะ งานเม้งนะคะ ข้างหลังนะคะเขียนเม้งนะคะ นี่ งานเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 9.5 10.5 ล้อเงาเงาไร้รอยนะคะ ออฟลึกๆ เงาเงาแบบนี้เลย มาพร้อมกับยางสุดคุ้มนะคะ ยางปี 20 ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ใครจะเบิกใหม่นะคะ ชุดนี้สุดคุ้มมากนะคะ ล้อเงากิฟนะคะ ยางดอกหนาแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 นะคะ ยางหลังเป็น 275 40 18 ดอกหนามากค่ะ เนี่ยดอกสดมากนะคะ ยางปี 20 ล้อเงาๆเลยนะคะ ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ เป็นออฟลึกนะคะ เงากิฟแบบนี้เลย ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ก็ล้องานไทยนะคะ ออฟลึกเหมือนกัน ราคาออฟลึก ชุดนี้ราคาออฟลึกเบามากนะคะ เป็นล้อออฟลึกนะคะ ล้อออฟลึกนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ยางปี 19 นะคะ ดอกยางแบบนี้เลย ล้อเงาๆเลยนะคะ นี่ดอกยางแบบนี้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อเงาๆกิ๊บๆทุกวงค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 11,900 บาท ออฟลึกล้อเงาขนาดนี้นะคะ ยางแบบนี้ดอกหนาๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 11,900 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ 11,900 บาท ใส่รถกระบะ 6 รูตัวเตี้ยนะคะ รถกระบะ 6 รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ยาง 255 50 นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ใครหาออฟลึกแล้วล้อกิ๊บๆแบบนี้ต้องรีบจับนะคะ ชุดนี้นะคะ ปกติจะเปิดอยู่ 12,000 13,000 นะคะ ชุดนี้จัดให้ราคาอยู่แค่ 11,900 บาทนะคะ นี่ไล่ดูต่อค่ะออฟลึกชุดนี้ก็มีนะคะนี่ออฟลึกเป็นยางปี20ยางสวยค่ะชุดนี้นะคะยางเป็นยาง245 45 18คู่หน้าคู่หลังเป็น275 40 18นะคะ นี่ล้อเงาเงาเลยนะคะยาง24จอก27นะคะ สำหรับรถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะรถรุ่นเก่าที่เตี้ยๆหน่อยหรือว่า รถโหลดนะคะชุดนี้นะคะแก้มไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะนี่เลยออฟลึกแบบนี้เลยนะคะยางเป็นยางปี20ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ 12,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่แล้วก็มาดูชุดนี้ค่ะ เป็นสีเทากันนะคะเป็นสีเทากันเลยนะคะ นี่ใส่รถกระบะ5รู114นะคะยางก็จะประมาณนี้เลยยางหน้าเป็น235 40 18นะคะยางหลังเป็น265 35 18นะคะดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่เบาๆเลยสีเทากันราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยยางลายแบบนี้เลยยางเซ็ตลายแบบนี้เลย นี่ยางลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะชุดนี้นะคะราคาเบาๆเลยค่ะต้องพูดเบาๆนะคะราคาเบาๆเลยราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะเวลนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะเพราะว่ายางเป็น265 60 18เป็นยางไทยดีสติค่ะราคาหลักพันเท่านั้นเลยแต่ดอกยางหนาๆเลยได้ยางไทยยางดีสติด้วยนะคะ นี่เลย ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะหูรอยขอบหน่อย นี่นะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะหลักพันเลย 9,500 บาทล้อเวลนะคะเงาๆเลยนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะราคาเพียง 9,500 บาทเลยนะคะชุดนี้นะคะเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อค่ะอันนี้ก็เวลหลักพันเหมือนกันค่ะ นี่นะคะล้อเวลเงาๆนะคะไร้เกลือนะคะไม่มีขี้เกลือนะคะนี่เลยนะคะยางสเปคสวยด้วยนะคะชุดนี้นะคะกว้าง 9.5 4 ลูกนะคะใครชอบทรงเสมอนะคะไม่ล้นนะคะกว้าง 9.5 4 ลูกเลยทรงเสมอนะคะไม่ล้นนะแล้วรัดด้วยยาง 275 40 18นะคะนี่เลยยางมันจะหุ้มแม็กแบบนี้นะคะใครชอบนะคะจะได้ไม่ต้องเบียดฟุตบาทนะคะชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะเป็น275 40 18 4 เส้นเลยนะคะล้อกว้าง 9.5 4 วงนะคะ นี่ล้อเงาๆเลยค่ะชุดนี้นะคะ จัดให้ลูกค้าราคาเบาๆเลย 8,900 บาท ปกติเปิดอยู่ 9,500 นะคะ 9,500 จัดให้ลูกค้าเพียง 8,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เงานะคะ แต่อันนี้แสงมันสะท้อนนะคะ แสงหลอดไฟนะคะ สะท้อนมันเลยเป็นแบบนี้นะ ชุดนี้นะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ เวลนะคะ ออฟสวยด้วยนะ ยางเป็นยางปี 21 เลยค่ะ 275 40 18 ทั้ง 4 เส้นเลย แต่ชุดนี้กว้าง 9.5 10.5 นะคะ ยางเป็นยางปี 21 เลยนะคะ นี่ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ล้อเงากริบนะคะไร้เกลือนะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ คุ้มมาก จัดให้ลูกค้าราคาเดียวกันเลย 8,900 บาท ขายง่ายๆกันไปเลยค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลเงาๆแบบนี้เลย ยางสเปคเทพด้วย 275 44 เส้นเลย 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น 235 40 18 ยางหลังเป็น 265 35 18 สำหรับใครที่โหลดรถเตี้ยรถโหลดจะจัดเลยนะคะ ใครชอบยางเตี้ยนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ยางเป็นยางปี 19 นะคะ นี่เลยดอกหนาๆแบบนี้เลย ล้อเงาๆเลยนะคะ กิ๊บๆเลยนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท จัดให้เท่ากันหมดเลย ล้อเงาๆกิ๊บๆแบบนี้เลย 8,900 บาทนะคะ จัดให้ราคาเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37นะคะ 5 รูนะคะ ยางเป็น 255 50 18 ค่ะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดให้ลูกค้าราคา 8,900 บาท ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้เป็นล้อสีน้ำตาลนะคะ กว้าง 9.54 วงด้วย สำหรับใครชอบล้อทรงเสมอ สลับหน้าหลังได้สบายเลยนะคะ กว้างเท่ากันนะคะ 9.54 ลูก ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มี 5 รูก็ต้องมี 6 รูนะคะ TE 37เป็นยาง 255 50 18 เลยนะคะ นี่ขอบกิ๊บเลยนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ขอบกิ๊บเลย 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ รถตัวสูงโหลดนะ จัดทรงยีราฟแคระ หรือว่ารถตัวเตี้ยใส่ได้เลยนะคะ นี่ 7,900 บาทเท่านั้นเลยโหดูล้อขนาดนี้ยาง 255 50 ด้วย 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี RPF1 RPF1 นะคะโหขาวโบ๊ะนะคะยาง Hero R11 ได้ยางแก้มขาวด้วยนะคะชุดนี้นะคะนี่มันได้ตัวหนังสือสีขาวนะคะ นี่ได้ความเท่ของยางด้วยนะคะ Hero R11 นะคะดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ มี RP Off สวยด้วยนะคะชุดนี้นะคะราคาหลักพันค่ะ แม็กพร้อมยางราคาชุดนี้อยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเลยรอบนี้มีแต่หลักพันทั้งนั้นก้านยกก็ยังหลักพันนะคะรอบนี้คลิปนี้นะคะชุดนี้ RPF1 นะคะสำหรับใครชอบยางเป็น255 55 18นะคะปี18นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะสำหรับล้อที่เข้าใหม่นะคะตัวเก่าก็ยังพอมีให้เลือกอยู่นะคะล้อออฟโรดก็ยังมีอยู่เวลออฟลิสแบบนี้นะคะ RE นะคะมีให้เลือกอีกเยอะนะคะก้านยก SUV สีน้ำตาลเข้มนะคะเรามีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะมาดูได้นะคะที่ร้านพูนลูนยางแตกนะคะตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะหรือว่าใครอยากจะแอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามกันได้เลยแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะคะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0951199659 นะคะ นี่เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูของได้ที่ร้านนะคะปักหมุดพิมพ์ชื่อว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูแล้วก็ยางแตกนะคะไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ นี่แล้วก็ส่วนใครอยากจะ turn ล้อนะคะใครอยากจะ turn ล้อเอาล้อมีล้อเดิมล้อแต่งอยาก turn เปลี่ยนลายเพิ่มไม่กี่บาทนะคะหรือใครมีล้อเดิมอยากมา turn นะคะราคาก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะบางคน turn ฟรีก็มีหรือว่า turn เพิ่ม1,000 2,000อย่างนี้แล้วแต่ลายที่เอามา turn นะคะ turn ล้อราคาที่แจ้งทั้งหมดเนี่ยจะลดไปอีกนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ส่วนต่างจังหวัดจะ turn ไม่ได้แต่ว่ามีบริการส่งขนส่งนะคะต้องซื้อราคาเต็มเลยนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งแต่ว่านะคะลูกค้าหลายคนถามมากเลยค่ะว่ามีปลายทางหรือเปล่าร้านเรางดปลายทางนะคะไม่มีปลายทางนะคะนี่เลยนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะที่เราไม่มีปลายทางนะคะไม่มีปลายทางทุกกรณีเลยนะคะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะที่เราไม่มีปลายทาง นะคะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะยังไม่กล้าซื้อกับเรายังอันนี้ติดตามดูเลยค่ะติดตามขอให้ติดตามมันก่อนติดตามดูคลิปที่เราทำก่อนเราทำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆติดตามดูก่อนมั่นใจแล้วท่านค่อยซื้อก็ได้นะคะเราไม่ว่ากันเนาะนี่ นะคะ คลิปนี้นะคะอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะ